จากฟุตบอลโลกวันนี้หยุดโปแลนด์พบอาร์เจนตินาอยู่อันดับหนึ่งและสองของกลุ่มผลการเข้ารอบยังไม่ตัดสินรอผลการแข่งขันแมตช์สุดท้ายของกลุ่ม
โคโลก ทั้งคู่ ที่สี่ ต้อง
สี่ ทีมโปแลนด์ต้องการเพียงหนึ่งคะแนนเพื่อจะเข้ารอบต่ออาร์เจนตินาต้องการสามแต้มเพื่อความชัวร์ในการเข้ารอบพร้อมของทีมโปแลนด์โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ล้างอาถรรพ์ให้ตัวเองสำเร็จประตูได้ครั้งแรกในศึกฟุตบอลโลกเราะทั้งน้ำตากำลังใจมาเพียบรูปแบบฟอร์มโปแลนด์กำลังดีพลิกแพลงและสร้างสรรค์เกมบุกได้หลายรูปความพร้อมของทีมอาร์เจนตินานั้นพูดได้เลยว่ายังมีจุดบอดอยู่หลายที่เป็นกองหน้าที่ยังจบสกอร์ได้ในดิมาเรียที่มีความช้ากว่ากองหลังโลมาติเนสที่ยังไม่พังงาจบสกอร์ไม่ได้แต่เลียวเนลเมสใช้ความสามารถตัวและสายเลือดใหม่ที่ใช้ความรวดเร็วโซเฟอร์นันเซเลียวเนลสโลนีต้องปรับให้บุกเร็วรูรั่วกองหลังโปแลนด์สวนกับผล
ทีม ต่อไป รอบ ที่ ยิง หัว ตา ลูก ส่วนแบบ ไม่ว่าจะ คม แล้วตัง และ มี ซีที่ พอ เอลยัง อุนเด กา อุด ระวัง ประมวล
เอ ไอ ให้อาร์เจนตินาเฉือนไปหนึ่งลูกเหมียวก็คิดเช่นนั้นเช่นกันว่าคู่นี้น่าจะสูสีขอเลือกอาร์เจนตินาชนะเฉือนไปหนึ่งลูก
จินติ